สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Kyle Barnard ครับผม วันนี้ครับ ผมมาแถวห้วยขวางครับผมเพื่อที่จะมากินหนึ่งในร้านที่หากินยากมาก ใช่แล้วครับ เป็นร้านอาหารจีนครับผมเป็นบะหมี่จีนเลยครับสไตล์ฉงชิ่งครับผมเป็นอะไรที่แบบโคตรหายากและ unseen มากผมพูดเลยเพราะผมไม่เคยเห็นมาก่อน <laughs> แต่หายากจริง คือไม่ได้หากินง่ายๆเลยเป็นบะหมี่แบบโคตรเท่เดี๋ยวไปดูไปดูตัวจริงเลยว่ามันจะน่ากินแค่ไหน ซึ่งร้านนะครับจะตั้งอยู่ในเป็นแบบซอยแบบแอบๆเลยอ่ะผมไม่รู้จะอธิบายยังไง คุณลองดูสิ โห เป็นซอยอ่ะ จริงๆร้านมันอยู่อีกซอยหนึ่งนะ แต่ผมต้องจอดรถข้างหลังตรงนั้นอ่ะ เพราะไม่งั้นมันไม่มีที่จอดจริงๆ คือแบบมันโคตร unseen อ่ะ คือพูดเลยว่าถ้าสมมติว่าไม่มีการปักร้านไว้นี่ไม่รู้เลยนะ ว่าร้านอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งร้านนั้นชื่อว่าร้านฉงฉงเมี่ยนครับผม เดี๋ยวเราลองเดินไปเลยดีกว่าครับว่าร้านฉงฉงเมี่ยนเขาจะมีอะไรที่มันน่ากินมันเด็ดยังไงจนเราต้องมาหาให้เจอในย่านห้วยขวางครับ ไปไปเจอกันที่ร้าน แล้วเราก็ได้เดินมาถึงหน้าร้านแล้วครับผม ร้านอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ กับร้านชงชงเมี่ยนครับผม นี่ครับชงชงเมี่ยน โลโก้น่ารักน่ารักฮะ
若不是你突然闯进我生活，我怎会把死守的寂寞放任了？爱我的话你都说，爱我的事你不做，我却把甜言蜜语当作你爱我的躯壳。你特别想难过我不难过，我也会把曾经的结果当施舍，不去计较你太多。
อยากกิน เอออยู่ตรงไหน น่าจะเป็นตัวนี้ เป็นประมาณนี้ แต่เดี๋ยวมาหาในนี้กันดีกว่า ลองดูนี่ครับ เมนู เยอะมาก ดูสิ มีเป็นบะหมี่จีนหลายอย่างมากเลยนะฮะ แบบ unseen อะแต่ที่ผมอยากกินอะน่าจะเป็นตัวนี้แหละมั้ง ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามานั่งแบบ ดูให้ทั่วก่อนเนาะ <laughs> ครั้งแรกเลยเนี่ยที่มากินแบบจีนๆแท้ๆเนี่ย นี่ไง นี่ไง นี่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 ตัวนี้แหละที่ผมอยากกิน นี่เป็นไงหน้าตาน่ากินไหม นี่แหละที่ผมบอกว่าหากินยากเพราะผมไม่เคยเห็นดูดิ มีทั้งเนื้อ มันมีทั้งถั่ว มีหลาย ๆ อย่างที่แบบเฮ้ย มันใหม่อ่ะ ใหม่เลยสำหรับผมอ่ะ ผมเลยว่านี่แหละที่ผมอยากมาลองชิมดู โห แล้วดูโคตรน่ารักเลยเมนูพี่เขาเป็นกระดาษด้วยนะ <laughs> เป็นกระดาษแบบรีไซเคิลเป็น story และใช่ไหมว่าอันนี้คือเป็นภาพถ่ายนะ เป็นกับกระดาษรูปภาพที่มันเหนียวๆอ่ะแบบโคตรน่ารักอ่ะ มีความครีเอทีฟมาก มาเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้แหละ
说不痛苦那是假的，毕竟我的心也是肉做的。你离开时，我心里的彩虹就变成。
มาแล้วครับผม นี่เป็น best seller ด้วยนะฮะ ขายดีที่สุดเลยครับผมบะหมี่ตัวนี้ เป็นบะหมี่หมูสับใส่ถั่วลันเตาครับผม โอ้โห มันหน้าตามันน่ากินมากเลย มันดูแบบ new มันดูใหม่แบบดูแบบ ไม่เคยกินมาก่อน เห็นแล้วอดใจไม่ไหว แล้วเรามาเริ่มคลุกเคล้ากันเลยดีกว่าฮะ แล้วดูว่าหน้าตามันจะสวยแค่ไหนฮะ เดี๋ยวลงไปคลุกข้างล่างดูนี่นะ โอ้ยดูดูดูน้ำแดงๆน้ำแดงๆโหสุดยอดอ่ะ หุยกลิ่นหอมมาก กลิ่นแบบหอมตีจมูกมากเลยอ่ะ คือข้างล่างเขาจะมีน้ำอีกนะดูนี่ นี่เขาจะมีน้ำเป็นน้ำแบบข้นๆหม่าล่าแซ่บๆอยู่ข้างล่าง นี่ครับคลุกเคล้าคลุกเคล้า โหยดูหน้าตาสิ
ดูความร้อน
อือหือตอนนี้กล้องน่าจะมัวหมดแล้วอ่ะเพราะร้อน <laughs> ดูนี่ครับ ดูเครื่องเขา โหโคตรน่ากิน ตายละมาคำแรก ไหนลองชิมสิเอาเส้นก่อน อืม อร่อยอืม อร่อยมากไปชิมถั่ว น้ำแม่ถั่ว อืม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  อร่อยอร่อยเลยอืมอืมรู้สึกว่าตัดสินใจถูกมากเลยที่มากินมันอร่อยจริงๆอืม โห คือมันไม่เผ็ดจนเกินไปรสชาติกำลังดีไม่เผ็ดกำลังนัวๆสบายๆเส้นเหนียวๆนุ่มๆอร่อยอร่อย อืมอืม อร่อย อืม อืม อร่อยจริง อืมลองชิมหมูลองชิมหมู เอาหมูมาด้วยคำนี้ เฮ้ยมันเป็นหม่าล่าจริงๆเริ่มชาลิ้นละ อืม พยายามวางผักเข้าไป มา อืม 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 อร่อยมากนัว นัวจริงๆชิมอีกถ้วยหนึ่งฮะอืม เป็นบะหมี่น้ำครับผม โหถ้าดูตัวเกี๊ยวตัวตัวเกี๊ยวของเขามันจะไม่ใช่เกี๊ยวแบบของทางเหมือนทางไทยนะดูดิ การห่อของเขามันจะเป็นห่อแบบหนาๆนุ่มๆกลมๆจะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวลองเปิดตรงกลางดูครับว่าไส้ข้างในมันจะเป็นยังไงบ้าง อึ๊บ นี่ครับไส้ โห ดูดิ สีสวยมาก สีน่ากินมากเลยลอง กินกับน้ำซุปร้อนๆอร่อยอร่อยมาคำแรก
你点你的，你不用管我。哎，我吃川香凉面，
อืม
两份。哎，那个，
อืม อร่อย
川香凉面。
อร่อยมากอืมอืม
好，哎，我们到中州面了。
เฮ้ยมันดีอ่ะมันดีมันอร่อยมาก อือหือ มันรสชาติแบบ เป็นรสชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆหวานๆอร่อยอร่อยแต่มันจะเน้นเปรี้ยวเป็นหลักนะมันจะชูความเปรี้ยวขึ้นมาเลย
再我拿瓶水。哎，给我来
เฮ้ยโคตรสดชื่น
我酸梅汤的。
ตอนแรกนึกว่ากินไอ้ตัวเนี้ย
哎，来那个红糖冰粉来一个。
แล้วพอมากินเนี่ยแล้วมันจะจืดลงนะไม่เลย รสชาติแรงเหมือนเดิมเลย อืม โหหยุดไม่ได้มันต้องสดเรื่อยๆจริงๆโห ของจีนแท้ๆมันอร่อยแบบนี้นี่เอง อือหือ อืม ว้าว อืม อืม ว้าว มันสดชื่นนะอารมณ์มันกินแล้วมีแฮงมีแฮงไปทำงานนะ <laughs> โอ้ อยากให้มาดูใกล้ๆมาก ดูนี่สิ คือมันหน้าตาสวยมากอะขนาดกินไปเยอะแล้วนะ <laughs> ขนาดกินมาเยอะก็ยังสวย เป็นอาหารที่แบบดีจริงๆเนี่ยดูดิดูคำนี้นะ โอ้ แม่เจ้า สุดยอด อืม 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 เข้าใจทำไมเข้าใจเลยทำไมคนจีนต้องถือถ้วยไปถ้วยหนึ่งอะแล้วก็มาคีบกินอะ มันสะดวก มันกินได้เร็ว อืม
我们北部的山，肯定
อืม
泰国
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวสะใจมากเลยตัวเนี้ย
嗯，
อืม มันตัดรสชาติกำลังดีเลยเชื่อไหมครับว่าผมมาเมื่อสิบนาทีที่แล้วไม่มีคนอ่ะผ่านมาไม่ถึงสิบนาทีคนเต็มร้าน คนเต็มร้านแล้วมีแต่คนจีนเต็มเลย
特别原始森林
คือน่าจะเป็นร้านลับของเขาอะแต่เราดันมารู้ไง <laughs> เราก็เลยเข้ามาจอย
结冰，明白？嗯，清迈山啊，
อืม
三度结冰。
อืม
三度只有两
แม่งโคตรอร่อย
叫冰霜，
อืม
不是假的，真的。
那应该在红以下。
อืม อืม ยิ่งกินยิ่งรู้สึกอยากกินต่อไม่มีคำว่าพอจริงๆจนกว่าจะอิ่มจุกอ่ะ
吃
อืม
你看，到我这个，我们开始我。
คลิปนี้เสียงเคี้ยวน่าจะเยอะจนเหมือนจะเป็นมุกบังไปแล้วอะเสียงเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับอยู่
有一个凉面一点辣都不要哦。
ดูนี่ครับ
对对对，一点都不要，一点都不要。
อืม
是
凉面是吧？
凉不是酸菜。
อืม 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 เมื่อกี้ อร่อยเกินไปจนเกือบจะกินทางจมูกแล้ว ถั่วเม็ดหนึ่งเกือบเข้าไปข้างใน อืม
还给你
等我的面出来了。好了，
徐总来了。
อืม
吃过了吗？啊？
咋了？
没事，咱有药。
三刀判了。
คือ พอกินจริงๆแล้วอ่ะ คือหม่าล่ากินแบบเนี้ยมันชาเร็วกว่ากินสุกี้อีกนะเพราะว่ามันสดน้ำตรงๆอ่ะพอมันสดน้ำตรงๆตอนนี้ลิ้นชาหมดเลยอ่ะมันเข้าถึงคำว่าหม่าล่ายิ่งกว่ากินสุกี้อีกอ่ะ
女朋友，你身体还吃得消？
อืม
有辣椒。
凉面是吧？
嗯。
กินแป๊บเดียว
看的那个实际情况，看了很多对比，就目前他们说
อืม
这号是不可能的。
我今天
กินไปสามนาทีหมดละ แป๊บเดียวอร่อยเกิน
然后你回去看我们拍的。
อืม
什么地方？
อืม
那个牛逼的地方是一堆主播，
啊
这个商场自己拍的。
这个主播。
对。
แล้วพอดีว่า
这个人
เมื่อกี้ครับระหว่างที่ผมนั่งกินอยู่
啊，
พี่เจ้าของร้านเขาใจดีมากเลยครับ
二十个主播。
พี่เขาให้ขนมหวานลองมาชิมดูครับเป็นเป็นวุ้นเป็นเยลลี่แบบจีน
这个商场里面的
แล้วพี่เขาก็ใส่เป็น คล้ายๆเป็นข้าวเปียกไว้ข้างบนคือแบบหน้าตาน่ารักมากเลยลองดูสิ คือแบบน่ากินมากเลยพี่เขาใจดีมากพี่เขาแถมให้ลองชิมดูดูดิ เดี๋ยวเราลองชิมคำแรกดูครับ เดี๋ยวเอาฝั่งที่มันเป็นวุ้นล้วนก่อนนะ นี่ชิมวุ้นล้วนๆเลยลองดูฮะ
就是说相当于批发的地方
เนี่ยน่ารักมากเลยดูดิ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  มาครับลองชิมดู
零售。
零售，他们这边是零零售的地方，
那家店是零售，但是是我看是按批发价的，
อืม อร่อยอืม
给给主播的是吧？
不是，
เป็นการล้างปากที่ดีมากเลยอะสำหรับ
就是直接标价。
กินบะหมี่หม่าล่ามาแล้วมากินตัวนี้หวานหวานนุ่มๆ
他肯定给主播的价格跟零售价格不是一
อืม
一样，
อร่อยอืม
一样。
一样，
เดี๋ยวลองชิมตรงที่มีข้าวเปียกดูนะฮะว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงบ้าง
卖给谁呢？
嗯，你南方的，你去卖的。
นี่มีตัวข้าวติดมาด้วย
啊，这样这样子的啊。
อืม อืม
我操，拽不过他们。
อื
你看人家那衣服，
ม
又便宜
อืม
又又款式又新，
อันนี้ไม่ใช่ข้าวเปียก
一百五十
一百五十铢
เขา
两百
到两百五十铢。
เรียกว่า
两百五十，
ข้าวอะไรอะที่มันใส่เหล้าอ่ะ
一百五十两百两百五。
เหมือนเหล้าสาโท
你这换的是什么衣服？
อร่อยมันหวานมันทำให้มันหวานกลมกล่อม
这个全部是女装啊。
两百五十，它一百五十三。
อื ม อร่อยอืม ดูดิกินแป๊บเดียวอะไปจะครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> อืมโคตรอร่อยพูดเลย โอ้โหหลังจากกินหมดก็คือแบบหมดจริงๆอ่ะแม้กระทั่งถั่วเม็ดเดียวก็ไม่เหลือ <laughs> คือกินแบบ
我问工作人员，我说你们找这儿
เกลี้ยงเลยของหวานก็ยังหมดแบบโอ้โห อร่อยเวอร์มากผมออกมาแล้วครับผมพี่เขาใจดีมากเลยครับเขาให้ถุงผ้าผมด้วยดูนี่ดิ
来的。
<laughs> นี่น่ารักมากนี่เป็นสูตรตรงจากเมืองฉงชิ่งประเทศจีนเลยนะครับแล้วเขาเอามาเปิดที่ไทยคือแบบ อร่อยมากบวกกับพี่เขาก็น่ารักมากผมกินเมื่อกี้อ่ะถ้วยที่ผมสั่งมาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทรวมทั้งหมดที่ผมสั่งมาแค่สองร้อยเก้าสิบเองครับก็ได้กินของ import จากจีนแซ่บๆเลยครับผมโคตรประทับใจเลยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกินอร่อยดีน่ารักทุกอย่างยังไงบ้างเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ